ภาคสองนะคะสำหรับสวนป่าเปรมทริปสวนป่าเปรมนี่จะให้ดูบ้านพัก เป็นบ้านพักที่นี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงหันใหม่ก่อน นี่ เห็นไหมคะ นี่เป็นบ้านพักเป็นเรือนรับรอง
โอเคนะ ห้องเต็มนะครับ
ห้องเต็มมากเลย เฮ้ยเสียว <laughs> เดี๋ยวเข้าบ้านมาดิ <laughs> ถอยหลัง
เข้าบ้านนะครับ ก็รอบๆประกอบด้วยน้ำ
นี่ น้ำเขียวเชียว
เขียว
เออเดี๋ยวดิเออได้ละ นี่บรรยากาศดี
ครับก็
บรรยากาศดีมาก
ประกอบด้วยสี่ห้อง มี Wi-Fi ฟรีด้วย
มี Wi-Fi ฟรี นี่ข้างหลังบ้าน
ใครต้องมาแคมปิ้งนะครับ ก็ มี
ต้องมาเล่นไพ่กันค่ะ <laughs> แต่น้ำนี่เขียวมากเลยอะลงไปคงจะ
เขียว
ไม่รอด
ก็มีคนน่าจะอยู่โซนนี้นะ
<laughs> เอ๊ะมามีอยู่ไหน
แค่ไหน
แค่นี้ เย้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ที่นี่เขียวชอุ่มมาก
อ๋อนี่ออกได้ด้วยเหรอ
คงจะออกได้
ไม่ได้
ในมามีนี่
ไม่ได้เลย
เด็กเสื้อแดงขี่จักรยานอยู่ข้างหลังโบกมือหน่อยเร็ว โบกไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวหัวทิ่ม นี่บรรยากาศวันนี้แดดดีมากเลย ห้าโมงแล้วแดดยังแบบว่า
เอ้าอยู่นู่นไหมเหรอ
ด้วยความร้อนสูง ก็เนี่ยไปได้ไม่ใช่
ได้เหรอไม่ได้
ตันเนาะ ก็มีถนนอยู่ นี่บรรยากาศดีมาก ดีไหมเหนื่อยไม่ขี่เอง
คล้ายๆสุวรรณภูมิ
อะไร อะไรสุวรรณภูมิ นี่บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ สบายมากเลย อืม คู่รัก คู่รักเข้ามาจีจีกัน เราไม่มีคู่ก็ให้ป้าป่าขี่
ฮัลโหล
<laughs> ไปแล้วคลิปยาวแล้ว บ๊ายบาย